เฮ้สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sommaly Channel อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมาลองไถนาเนาะไถนาครั้งแรกในชีวิต <laughs> มื้อนี้เฮาไถหุดนาเนาะนู่นตอนนี้น้องชายกำลังไถเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปไถไปลองไถเดิงเนาะว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ ง่ายๆค่ะ โอเคเนาะทุกคน <laughs> ฟังไทยเดี๋ยวนะป้าให้น้องคนไทยต่อเนาะเฮาสิเป็นไปเฮ็ดกินเนาะ <laughs> ก็ม่วนดีแล้วก็เมื่อยแล้วก็ม่วนม่วนได้กว่าเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ยากไปเนาะเพราะว่าเฮาครึ่งครึ่งตั้งแต่ขั้นไทยนะบ่ให้บ่ให้มันให้มันไปตามตามข้องว่าบ่ให้มันโกเนาะเมื่อยอะเมื่อยบ่ไหนเนาะเมื่อยบ่ทางยางนี่เนาะ <laughs> อะไรเนาะทุกคนบ๊ายบายเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ๊ายบาย